ครับ สวัสดีนะครับ อันนี้ผมก็จะมา test เครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะ มีตั้งแต่งานประกอบใหม่นะครับ แล้วก็งานโม จะมีงานซ่อมด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เอามาถ่ายด้วย ตัวนี้จะเป็นงานซ่อม ก็ ผมจะได้โพสต์คลิปสั้นๆลงไปแล้วแหละงานซ่อมเนี่ย ก็แยกออกนะครับ อันนี้ก็คืองานประกอบใหม่สองเครื่อง ส่วนตัวนี้งานโมนะครับ โมใหม่ โมยกชุดไปเลย ตัวนี้ก็เป็นงานโม สิบหก ปุ่มนะครับ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ อันนี้ลูกค้าเขาใช้น้ำกร่อยนะครับ เขาก็เลยขอทรานซิสเตอร์เป็น สิบหก ตัวเหมือนเดิม <coughs> อันที่จริงผมก็ไม่แนะนำให้มันเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะมันจะเยอะนะครับ ความร้อนมันจะสะสมที่แผ่นระบายความร้อนเนี่ยเยอะ เพราะว่ามันบางครับ แผ่นระบายความร้อนมันบาง แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นเครื่อง ยี่สิบ ปุ่มนะครับ ยี่สิบ ปุ่ม แต่ว่าผมจะรื้อออก แล้วก็ใส่ทรานซิสเตอร์ข้างละ ห้า ตัวนะครับ เป็น สิบ ตัว ก็เปรียบเสมือน สิบ ปุ่มนะครับ แต่ว่าทรานซิสเตอร์พวกนี้มันจะดีกว่าแบบปุ่มนะ แบบปุ่มถ้าเป็นของแท้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่จะหาของแท้ได้ยาก ส่วนมากจะมีแต่ของปลอมนะครับ ตัวชิปเล็กๆนะครับ ชิปข้างในมันจะเล็กมาก ก็เลยทรานซิสเตอร์พวกนี้เลือกของดีดีๆหน่อยมันก็จะ หาง่ายนะครับ ไม่เหมือนทรานซิสเตอร์จานบิน ของแท้หายากนะครับ นอกจากจะไปเล่นเบอร์ที่มันราคาสูงๆไปเลย ถ้า สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า เนี่ยค่อนข้างจะหายากครับของแท้ อ่ะ ต่อมาเป็นตัว สี่ แอมป์นะครับ สี่ แอมป์ตัวนี้เป็นงานประกอบใหม่ สี่ แอมป์จะมีปรับกระตุก มีปรับความถี่นะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ ทรานซิสเตอร์ สิบสาม ตัวนะครับ หม้อแปลงขนาด แปดสิบหกคูณสามสิบห้า พัดลมทำงานอัตโนมัติ อ่า มาพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้มันจะ ลงน้ำลึกได้ สาม เมตร สี่ เมตรเลยนะครับ ใช้สะพายได้ ใช้ในเรือได้ ใช้แบตถ้าจะใช้ในเรือแนะนำเป็น ห้าสิบ แอมป์ขึ้นถึง หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เพราะว่าในเรือเรา ใช้สบายๆอยู่แล้ว แต่ถ้าจะสะพายแนะนำเป็น สามสิบห้า แอมป์นะครับ ถ้าจะให้ดีก็สัก สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ แอมป์ ประมาณนั้น ราคานะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาครับ ตัวงานโม ตัวนี้เป็นรุ่น สอง แอมป์น้ำลึก ปรับไฟได้ สี่ ระดับนะครับ ตามเดิม เราไม่ต้องไปอ้างอิง หน้ากล่องนะ ว่ามันจะได้ หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เราก็แค่รู้แค่ว่า เป็นไฟเบาไฟแรงแค่นั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ขนาน สี่ ขาออกนะครับ ก็ตามเดิมเลยเขาก็ทำมาแบบนั้น ซึ่งมันอ้างอิงไม่ได้ว่าน้ำจืดน้ำกร่อยนะครับ อ้างอิงไม่ได้ เราก็ไปปรับตามหน้างานเอานะ ไม่ต้องไปเชื่อหน้ากล่องมันเยอะนะครับ เชื่อไม่ค่อยได้หรอก ลงน้ำลึกได้ไม่เกิน สอง เมตรนะครับ ในกรณีน้ำจืด แล้วก็ใช้แบต สิบเอ็ด แอมป์ สิบเอ็ด แอมป์ขึ้น ส่วนเรื่องราคาตัวนี้ ตัวไหนเป็นงานโมงานซ่อมผมจะไม่บอกราคานะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันจะราคาไม่เท่ากัน ถ้าอยากรู้ราคาต้องถ่ายเครื่องที่จะส่งมาทำมาดูก่อนนะครับ ผมถึงจะตีราคาให้ได้ตามสภาพนะครับ สภาพใหม่ก็จะได้ราคาถูก สภาพเก่าแล้วก็จะแพงนิดนึง เพราะว่าผมจะตีราคาอะไรที่ถอดออกให้ด้วย อ่ะ ต่อมาครับ ตัวนี้เดิมๆเป็น สิบหก ปุ่ม สิบหก ปุ่ม ก็ รื้อใหม่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า อันนี้ลูกค้าเขาส่งมานะครับ มันจะมีแผ่นซิงค์มาแค่ข้างเดียว ข้างไหน ข้างนี้ ข้างนี้จะไม่มีมานะครับ ผมก็เลยไป หาแผ่นอลูมิเนียมมาตัดให้ มันจะได้ไม่หนานะครับ หนาไม่เท่าของที่มากับเครื่อง ฝั่งนี้มันจะหนาเยอะนะ ส่วนตัวนี้มันจะไม่ค่อยหนา และก็ความร้อนมันจะอมความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ สเปคก็ไม่เกินสองเมตรเหมือนกันครับ กรณีน้ำกร่อยก็ใช้ไม่ถึงสองเมตรนะครับ เพราะว่ามันน้ำกร่อยมัน กินกำลังเครื่องอยู่แล้ว ปรับไฟได้สามระดับ ใช้แบตสิบเอ็ดแอมป์ขึ้นเหมือนกัน ตัวต่อมาครับเป็นงานโม งานโมยกชุดเป็นสองแอมป์กระตุก จากเดิมเป็นสามแอมป์เต็มนะครับ ทรานซิสเตอร์หกตัว อันนี้ผมทำเป็นสองแอมป์ทรานซิสเตอร์ห้าตัว ก็แรงเหลือๆแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะลงคลิป ก่อนโมกับหลังโมของสองตัวนี้ ผมจะลง ตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป ตัดคลิปก่อน เพราะว่าถ่ายแยกกันนะครับ สองตัวนี้แหละ แต่ว่าก่อนโมมันจะ test ได้แค่ตัวเดียว ตัวนี้มันพังมานะครับ พังจากขนส่งสวิตช์พัง ก็เลยกดไม่ติด ก็เลยไม่ได้ test ก่อนโมให้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานน้ำลึกได้ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ ใช้แบตสิบเอ็ดแอมป์ขึ้น ถ้าเป็นสเปคในราคาซื้อใหม่ก็จะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองแอมป์กระตุก เหมือนตัวนี้เลย สองแอมป์กระตุก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สเปคเดียวกันนะครับ ใช้งานน้ำลึกได้เมตรยี่สิบ แบตสิบเอ็ดแอมป์ขึ้น แบตสิบเอ็ดแอมป์ใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราปรับแรงสุดนะ อันนี้มันก็อยู่ที่คนใช้ด้วย ถ้าเรากดไม่ถี่นัก มันก็จะได้ยาวขึ้น แล้วก็อยู่ที่สภาพโหลดด้วยนะครับ ถ้าน้ำใสๆก็ได้นาน ถ้าน้ำขุ่นน้ำกร่อยน้ำปุ๋ยน้ำเน่าอะไรประมาณนี้ที่มันมีความกร่อยมันก็จะได้ไม่นาน เพราะว่ามันจะกินไฟเยอะ ส่วนตัวนี้เป็นหนึ่งแอมป์ครับ หนึ่งแอมป์ทรานซิสเตอร์ห้าตัว ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ตัวนี้ใช้งานน้ำลึกได้ ไม่เกินเมตรนะครับ หรือประมาณเข่าประมาณต้นขาอะไรประมาณนี้ประมาณเข่านะครับกำลังดีอ่าสวิตช์ก็เป็นสวิตช์ตัวสีดำๆนะครับ อ่าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะวันนี้ที่จะจะส่งวันนี้ แต่ว่า เครื่องตัวนี้จะยังไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่าลูกค้ายังไม่โอนเงินมาทบทวนราคากันอีกทีนะครับ พันสามร้อย นะครับหนึ่งแอมป์ทรานซิสเตอร์ห้า พันเจ็ดร้อย สองแอมป์ทรานซิสเตอร์ห้าตัว แล้วก็จะมีกระตุก แต่ถ้าไม่มีกระตุกจะ พันห้าร้อย บาท สี่แอมป์ สามพันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจก็สั่งได้ เครื่องไม่มีพร้อมส่งต้องสั่งเอานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ลอง test โหลดกันเลย อ่ะก็ลืมแจ้งไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพร้อมแบตนะครับ เป็นชุด ถ้าสั่งเป็นชุดนี่จะลดได้นะครับ มีส่วนลดให้แบต สิบสองโวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมกับเครื่อง สี่แอมป์ แล้วก็สิ่งที่จะได้ก็จะมีแบต เครื่อง แล้วก็ สายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายแปลงชาร์จ ก็เสียบ เสียบเข้าตรงนี้ จากฝั่งนี้ก็ไปคีบที่สายแบตนะครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำนิดนึง แบตนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ได้ ให้ใช้แบบนี้เลยนะ อันนี้ใช้ในกรณี test เฉยๆนะครับ ลูกค้าจะไปต่อหางปลาหรือว่าเป็นแจ็ค อะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถใช้งานได้สะดวก แต่ถ้าแบบนี้มันมันเสี่ยงนะครับ ที่สายมันจะมาช็อตกันได้ หรือว่าง่ายๆเลยก็ปอกสายมาครับ ปอกยาวๆ แล้วก็พับให้มาเป็นปมนะครับ แล้วก็บัดกรีไว้ให้มันเป็นจุกก็จะได้เหมือนกัน ถ้าจะง่ายๆหน่อยก็ใช้เป็นแจ็คนะครับ อ่ะมา test กันเลยนะครับ test สี่แอมป์นะครับ ไฟต่ำ ห้าร้อย วัตต์ นี่ก็ถือโอกาส test แบตไปด้วยนะครับ สวิตช์ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ปรับความถี่ตรงนี้ ถ้าหมุนขวามันจะเบานะครับ ถ้าเราซ้ายสุดหรือว่าปิดไปเลยมันก็จะแรงสุด สุดของกำลังเครื่องนะครับ แล้วก็ปรับกระตุก ปรับกระตุกนี่ก็จะใช้งานต่อเมื่อปลาจมนะครับ ถ้าไม่จมไม่ต้องเปิด ลองไฟสูงกัน ต่อไปก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ต่อไป สามพัน วัตต์นะครับ อันนี้แบตไม่ได้ชาร์จด้วยนะ แบตยังไม่เต็มนะครับ ไฟก็จะออกไม่ค่อยแรงมาก แต่ถ้าแบตเต็มๆไฟก็จะแรงกว่านี้นะครับ อันนี้ test ให้ดูเฉยๆว่ามันดันได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะ ต่อกันที่ตัวนี้นะครับ งานโม ต่อไปก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับ งานโม สิบหก ปุ่ม ตัวนี้ทำเป็นสเปคน้ำก่อยเลยนะครับ หม้อแปลงก็จะพันคนละแบบ กับ สอง แอมป์น้ำลึกธรรมดา มันจะคนละสูตรกันนะครับ ตัวนี้ดันได้ถึง สามพัน วัตต์เลยนะ นี่นะครับ แต่ว่ามันจะอมความร้อนเยอะ เพราะว่าแผ่นระบายความร้อนมันบางนะครับ เดี๋ยวเราไปลองที่ ห้าร้อย วัตต์ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของเครื่องตัวงานโมนะครับ ก็จะมีการตัดคลิปด้วยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยเลยมันจะยาวนะครับ ก็ตัดเอาแค่ช่วงที่ สำคัญสำคัญนะครับ ให้ดู นี้ ห้าร้อย วัตต์ ก็แบตเริ่มอ่อนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นสเปคเดียวกัน ถ้าใครจะจิ้มโคลนหรือว่าจะลงน้ำลึกก็เปิดไปไฟสูงนะครับ กำลังมันจะเยอะกว่าไฟต่ำ ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นตัว หนึ่ง แอมป์นะครับ หนึ่งแอมป์กับสองแอมป์เนี่ยสองแอมป์มันจะแรงกว่า จะลงน้ำลึกได้ดีกว่า แต่ตัวหนึ่งแอมป์เนี่ยมันจะประหยัดไฟนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่น้ำไม่ลึกมาก ประมาณเข่า แล้วก็ ประหยัดแบตเดินยาวๆนะครับ ถ้าใครใช้น้ำงานน้ำไม่ลึกก็ตัวนี้ จะใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเบาด้วย กินไฟน้อยแต่ก็แรงนะครับ พันห้าร้อย วัตต์ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเทส ใครสนใจก็ติดต่อไปทางเพจแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในช่องคำอธิบายและคอมเมนต์นะครับ ใคร หาไม่เจอเพจ BT หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็กดในลิงก์ได้เลย